ยังไงกัน สนุกแต่ทำไมเรตติ้งลดลง เปิดเรตติ้งพรหมลิขิต EP 13 เรียกได้ว่าละครพรหมลิขิตเนื้อเรื่องกำลังสนุกเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้ดำเนินมาถึง EP 13 แล้ว โดยฉากสำคัญของตอนนี้คือแม่หญิงแพรจีน ลูกสาวพญาโกษาธิ ได้เดินทางมาที่เรือนของคุณหญิงการะเกดเพื่อเรียนทำอาหาร เพราะเธอแอบปลื้มพ่อฤทธิ์ในขณะที่พ่อฤทธิ์นั้นยังงอนพุดตานเพราะไปสนิทสนมกับพ่ออิน แต่งานนี้กลับมีแฟนละครบางคนเริ่มบ่นแล้ว เพราะว่าบทเริ่มยืดยื้อเกินไป ล่าสุดพรหมลิขิต EP 13 ออกอากาศวันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 เรตติ้งทั่วประเทศอยู่ที่ 7.48 เรตติ้งเฉพาะในกรุงเทพ 14.29 ยอดดูสดออนไลน์ทะลุ 1.3 ล้าน โดยมียอดดูย้อนหลังบนแอป T+ กว่า 51.9 ล้านวิว โดยเรตติ้งได้ลดลงจาก EP 12 เปิดเรตติ้ง EP 13 งานนี้คว้าไป 7.48